ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Good Life นะคะ เอยังคงนั่งพูดคุยกับคุณรณชัยศิริคูณแห่งลีวิกเตอร์ค่ะอ๋อมัน scope งานมันเริ่มใหญ่ขึ้น
พอเราขยายงาน
ค่ะ
การดูแลงานไม่ทั่วถึง
อืม
การดูแลงานไม่ทั่วถึงนี่เป็นเรื่องจริง
หลุดค่ะ
หลุดแล้วการพอดูแลงานไม่ทั่วถึงการส่งงานล่าช้า
อืมเสียหาย
แล้วเงินที่เราจะได้กลับมา
ช้ากว่า
มันไม่ทันเราก็ต้องใช้เงินทุนที่มากจากแหล่งเงินทุนทั้งหลายแหล่
ค่ะ
แล้วเจอเศรษฐกิจที่มันไม่ไม่ค่อยดีแต่เราไปได้
อืม ค่ะ
คือเราเกิดปัญหาจากตัวของเราเอง และปัญหาหนึ่ง ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากของเรานั่นก็คือ
คือ
เรา ไม่เคยเรียนการจัดการมา
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
โรงงานเราเนี่ย เช้ามาเนี่ยวันนั้นทั้งวันไปสีลมทั้งหมดสามรอบ
ค่ะ
ไม่ได้มีการวางแผนโลจิสติก
อ่าฮะใช่ใช่
ผมไม่ได้ไปวางแผนเพราะอะไรผมให้ลูกน้องจัดการ
อือฮึ
เพราะเราต้องไปดูเรื่องอื่นไง
อือฮึ
มันก็เกิดความสูญเสีย ของใช้บางทีเนี่ยผมคำนวณตอนตีราคาใช้เท่านี้แต่ลูกน้องใช้มากกว่า
อืม
เพราะมันแผนก มันเป็นแผนกแผนกแผนกสีแผนกไม้แผนกเบาะมันก็มีการหลุดรั่วไหลกันยุ่งเหยิงหมด
ค่ะ ใช่ใช่
ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้อะไรอะไรเนี่ยมันสูญเสียได้เยอะมาก
มัน error ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเงินเนี่ย เวลาเราซื้อของเนี่ย
อืม
ซื้อมากกว่าที่ใช้
เผื่อ
ใช่มันมีการเผื่อมีการแล้วของเหลือเต็มโรงงานไปหมดเลย
อืม
ผมต้องใช้สมาธิในการแก้ไขปัญหาว่าเราจะต้องทำอย่างไงให้ปัญหาต่างๆนี่มันหมดไป
อือฮึอือฮึ
แต่ว่า ผมไม่มีเวลาไปแก้เพราะผมต้องใช้เวลาเนี่ยไปหาเงิน วิ่งแลกเช็คอ่ะคุณนึกออกไหม
อืมคือแหละคือพองานมัน
พอพระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ
ผมเหมือนไดคูล่า
<laughs>
เราต้องหาเงิน
อืม
สามโมงครึ่งผมถึงยืดหให้ เป็นโรคสามโมงครึ่งอ่ะนึกออกไหม ระหว่างที่ผมไปหาคนนี้เพื่อแลกเช็คหาคนนี้เพื่อแลกเช็ค ที่โรงงานเกิดความเสียหาย
อืม
ไม่มีใครดู เพราะเราใหญ่เกินไปเราทำเร็วเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะนี่คือเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก
ใช่
ผมก็เลย
จัดการยังไงคะ
ตั้งสติใหม่ เชื่อไหมตอนที่เราทำเนี่ยเราไม่มีออฟฟิศเลยนะ
อือฮึ
ผมก็เลยตั้งออฟฟิศขึ้นมา ติดองค์ติดแอร์เรียบร้อยเลย พี่น้องผมบอกว่าเฮ้ยสถานการณ์เราไม่ดีแล้วเรามาตั้งออฟฟิศแล้วติดแอร์เนี่ย มันไม่
จะไหวเหรอ <chuckles>
สวนทางกันเหรอ ผมบอกผมต้องการสมาธิ
ค่ะ
บางทีเรากลับมาจากข้างนอกมาเนี่ยมันก็ร้อนๆ
ใช่
คิดอะไรก็ไม่ออก
ค่ะ
ผมขอขอใช้เวลามองก่อน พอนั่งคิดนั่งอะไรได้เราก็เริ่มจัดการวางแผนได้
อือฮึ
เริ่มมีการประชุม
อืม
เหมือนกับที่บริษัทที่เขากำลังจะเติบโต
อืม
คือเราไม่ได้เรียน เอ็ม บี เอ อะไรมาเลยไง
อืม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 ใช่ใช่
แล้วเราก็อยู่โรงงานซึ่งโรงงานขนาดห้องแถวห้องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะประสบการณ์สถานการณ์กับประสบการณ์เนี่ย
อ๋อแต่สเกล อืม
โจทย์มันเปลี่ยน
ค่ะ
โจทย์มันเปลี่ยนไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
การดูแลงานไม่ทั่วถึง
อือฮึ
ผมก็เลยตั้งใหม่ว่าอ่ะมีห้องประชุมเลย เสร็จปุ๊บ วางแผนกำหนดแผนพรุ่งนี้
อืม
จะส่งอะไร ไปทิศทางเดียวกัน
อือฮึ อื ม
store จะต้องมี เป็นรูปธรรมเช็คของ
ค่ะ
ของเหลือเอานำกลับไปใช้ใหม่ได้
ค่ะ
วางแผนการงานต้องเสร็จเมื่อไหร่และต้องเสร็จบางทีช่างทำงานอู้เราก็ไม่รู้
ใช่
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการวางแผนที่ดี
อะฮะ
มีการตระเตรียม มีการคาดคะเน
ค่ะ
บางครั้งเนี่ย สินค้าขึ้นราคา
อืม
เรามัวแต่ทำงานเขาก็ส่งจดหมายมา
เรา อืม
ส่งเมลมาว่าจะมีการขึ้นราคาเราก็ไม่มีเลยเปิดดูไม่ได้รู้เรื่องพอจะไปยุ่งเรื่องอื่น
ขึ้นราคาปุ๊บขาดทุนเลย <chuckles>
การบางอย่างไม่ทำก็ขาดทุนแล้ว
ใช่
คือการจัดการก็ถูกนำมาใช้ในช่วงช่วงกลาง
ค่ะ อืม
พอการจัดการเริ่มได้ที่ได้ทาง สิ่งที่ตามมานั่นก็คือว่า เงินทองเริ่มขยับได้ดี
อือฮึ
เริ่มเข้ารูปเข้ารอยได้
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาอีกปัญหาใหญ่อีกตามมาพอพอทุกอย่างมาเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
งานมันยิ่งเพิ่มขึ้นมา ที่ทางทำงานไม่มีก็ต้องเช่า
อืม เป็นค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีกแล้ว
คุณเชื่อไหมผมอ่ะเช่าโรงงานเดือนหนึ่งเป็นแสนโชว์รูมเป็นแสนเดือนหนึ่งสี่ห้าแสนค่าเช่า
ก็คือจะต้องมีค่าใช้จ่ายประจำแบบนี้
ค่าใช้จ่ายยุ่งเหยิงหมดไปเช่าที่ทำโรงเบาะเช่าเช่าที่ทำโรงสี ผมก็มีผู้ใหญ่ที่ปรึกษาเขาบอกว่าทำไมไม่ซื้อที่มารวบรวมเป็นปึกแผ่นที่เดียวกันไปเลย
คือ ลงทุนของตัวเองไปเลย
ลงทุนครั้งเดียวไปเลยทำไปเลยผมบอกโอ้โหมันยากมาก
อืม
เราก็ต้องไปหาที่หาทางมา
อืม
วิ่งหาที่วิ่งหาอะไรมา แล้วก็พอได้ที่มาแล้วเนี่ย ทิ้งไว้ตั้งหลายปีนะก็จะมาสร้างเป็นโรงงานได้ ต้องระดมทุนเข้าไปแล้วทำ ก็ต้องใช้หนี้ธนาคาร
อืม เออ
พวกนี้ มันเกิดจากช่วงเวลาที่ผมทำงานมาเนี่ยสามสิบปี
ค่ะ
เพิ่งจะเพิ่งจะมีคลี่คลายเมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมานี้เอง
เคยเจออะไรหนัก ๆ จนคิดว่าแบบ
ก็เช็คถึงไม่มีเงินจ่ายเขาอ่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง สามแปดหนึ่ง แปดสามแปดแปด
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
แบบ
ก็เช็คถึงไม่มีเงินจ่ายเขาอ่ะ ไม่มีเงินจ่ายเขานะนอนน้ำตาไหลเลย เงินเงินเงินค่าแรงลูกจ้างลูกลูกน้องผมอะ
ค่ะ
ต้องจ่ายเงินสดนะ
อ่าใช่ใช่
บางทีฟองน้ำผมไม่มีเงินซื้อฟองน้ำเลยนะ ผมก็ไม่รู้ทำยังไง
อือฮึ
แต่อยู่ๆผมคิดขึ้นมาได้คิดคิดคิดทำยังไงดี คืองานของเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราต้องเคารพกติกาลูกค้า
ค่ะ
ผมพูดแล้วคุณอาจจะงง
ค่ะ
เช่นโซฟาของเราเนี่ย เราทำไปแล้วลูกค้านั่งแล้วบอกโอเค
อือฮึ
แต่เราติดหนี้ค่าฟองน้ำเจ้านี้
ค่ะ
ถ้าเราไปซื้อฟองน้ำเจ้าอื่นมาไม่เหมือนกันนะ เดนซิตี้ของฟองน้ำมันต่างต่างบริษัทไม่เหมือนกันเหมือนคุณทานร้านหน้าเจ้านี้
อ่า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  ค่ะ อ่าใช่
แล้วคุณไปทานร้านอีกเจ้าหนึ่งคุณจะรู้
มันก็ไม่เหมือนกันใช่รสมันไม่ใช่
ไม่เหมือนกัน เรียกคนขายฟองน้ำเนี่ยเขาก็เก่ง เขาก็เก่งเขาก็บอกว่าเฮ้ย ยังไง ฟองน้ำของเขาเนี่ย
อืม
ถ้าเขาถ้าเราเช็คเด้งแล้วเนี่ยสั่งแล้วเขาไม่ส่งแน่ เราต้องหาทาง
อืม
ไปคุยกับเขา
ทำยังไงอ่ะ
ผมก็นั่งคิดคิดมาผมคิดว่าถ้าผมเป็นเขาเนี่ยผมจะทำยังไง ถ้าผมเป็นเจ้าของโรงงาน
อืม
ก็แปลว่าถ้าคุณมาซื้อเงินสดเราเราก็โอเค
อืม
ไม่ใช่ว่าไปถึงบอกผมจะมาซื้อเงินสดเอ้ยไม่ขายวันนี้กลับมาจ่ายก่อน คงไม่ทำอย่างนั้นแน่
ใช่เอาเงินสดไปให้รับทุกคนแหละ
ผมก็ขับรถไปเลยไปหาเขา
ค่ะ
เขาก็บอกว่า หรือชื่ออะไรชื่อรณชัยเขาเดินไปที่กระดานเขาวง ชื่อในนี้ติดหนี้โอ้ทุกคนโทรแล้วไม่รับสายด้วยแต่ละคน
อ่าอ่าทำไงคะ
แต่ลื้อมาวันนี้ลื้อมีอะไรวะ ผมมาขอเจรจาคุยหน่อยนี่ที่ติดไว้เดี๋ยวมีแล้วค่อยๆผ่อนได้ไหมแต่วันนี้มาขอซื้อฟองน้ำเงินสดเพราะเราต้องใช้ฟองน้ำของเจ้านี้
อืม
เขาบอกนั่งนั่งนั่งกินน้ำชา ถ้าทุกคนคิดแบบลื้ออัวอยู่ได้ แต่เวลานี้เพื่อนเพื่อนหรือหรือใครก็ตามแต่ที่มันเป็นช่างบอก มันก็เอาเงินสดไปซื้อเจ้าอื่น มันไม่มันไม่คิดว่าอ้วจะเอาจะขายให้
อืม
มันกลัวไปเจอหน้าอ้วแล้วว่า
โดนทวงหนี้อ่า
ต้องจ่ายหนี้ เดี๋ยวลื้อนะ ลดให้ลื้ออีกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลื้อซื้อไปแค่เต็มรถ
อืม
นะไปซื้อ แล้วบอกแล้วนี่ผมจะเริ่มเมื่อไหร่ดีเถ้าแก่ เถ้าแก่มองหน้าผมถามตัวเองดูมีตังค์แล้วค่อยผ่อน
อืม
ผมก็ไปซื้อของน้ามาแล้วก็ทำ
อือหือ
ก็ทำไปงานก็ออกได้
เราก็ได้เงินกลับมาคืน
เรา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 ก็ได้เงิน
ค่ะ
ตอนหลังมาเราก็ทยอยทยอยจ่ายเข้าไป
ค่ะ
มีบิลบางใบนี่ไม่รู้สาเหตุเลยว่ามันคืออะไร
ค่ะ
เถ้าแก่บอกไม่รู้สาเหตุก็ไม่ต้องจ่าย โอ้โอ้ชอบที่เราคิดอย่างนี้แล้วผมก็บอกเพื่อนๆผมว่าเฮ้ยเอาเงินสดไปซื้อเถ้าแก่คนนี้
ค่ะ
เขาโทรขอบใจผม
อืม
เออขอบใจไว้เฮ้ยที่ไปคุยกันไม่งั้นอ้วก็เปิดโรงงานมาไม่ได้มีคนมาซื้อเลยเพราะทุกคนติดหนี้กันหมด
ใช่
แล้วเอาเงินสดไปซื้อเจ้าอื่นน่ะ
เขาก็เขาก็ชะงักหยุดเหมือนกัน
เขาก็เขาก็ไม่ไหวถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
นี่คือสาเหตุประสบการณ์ที่มันผ่านมา
อืม
บางทีเนี่ยถึงเวลามาเงินผมติดหนี้คนคุณเชื่อไหมเช็คที่เด้งของผมเนี่ยเป็นร้อยใบเลยนะผมเก็บเอาไว้
มันเกิดจากที่ไม่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากที่เราเอ่อไม่
เกิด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 ทุก
ผิดพลาดอะไรเพียงแต่ว่า
ทุกคนผิดพลาดหมดเราก็ผิดพลาด ตัวเราเองก็ผิดพลาดเพราะเราเนี่ยไม่มีปัญญาไปจ่ายซัพพลายเออร์เพราะว่าทางเราก็เก็บสตางค์ลูกค้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในยุคที่ไฟแนนซ์ถูกปิดหมด
ใช่
ถูกไหมฮะมันก็มีปัญหามา
มันเป็นลูกโซ่กันหมด
เป็นเป็นลูกโซ่กันมาเรา
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องแก้ไข
อืม
สิ่งที่เราแก้ไขคือเราผมมามองดูแล้วว่า เราก็เอาเงินสดไปซื้อค่อยๆทยอยซื้อทยอยซื้อ บางร้านเชื่อไหม
อืม
ขายอะไรอะขายผ้าดิบ
ค่ะ
ผมก็ไป ไปซื้อเขา เขาบอกว่าเฮ้ย เขาไม่ขายส่งนะเขาไม่ขายปลีกนะเขาขายส่ง
อืม
ภรรยาเขาได้ยินเขาก็บอกสามีเขาเฮ้ยหรือหรือไปอยู่หรือหรือไปนั่งหรือเดี๋ยวอ้วคุยเอง
<laughs>
อาเฮียรู้จักร้านอ้วได้ยังไง บอกอ๋อผมเห็นรถโกดังออกจากซอยนี้มีผ้าดิบผมเลยขับเข้ามาดูไม่มีโรงงานไหม
อ่า ค่ะ
ก็เลยมาขอซื้อผ้าดิบ
อืม
ซื้อเท่าไหร่ ผมพกมาเนี่ยแปดพันผมจะมาซื้อ อ่ะแล้วเมื่อก่อนเรื่องสั่งของที่ไหนเมื่อก่อนสั่งของเจ้าหนึ่งผมติดหนี้เขาเขาไม่ส่งซื้อเงินสดเขาไม่ขาย ผมก็ไม่รู้เพราะอะไร
อืม อือฮึ
เขาบอกเออหรือมาถูกที่แล้ว เดี๋ยวหรือจ่ายเงินสดว่าขายหรือมาเมื่อไหร่ก็ได้ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ สามีเขาบอกว่าเฮ้ยทำกันไม่ถูก เขาบอกว่าสิ่งที่ถูกคือรับตังค์ นะอย่างอื่นก็ไม่รู้
<laughs>
หรือมาได้ถ้าทุกคนคิดแบบนี้หมดเศรษฐกิจไปไม่ได้นะต้องมีคนหนีต้องมีคนฆ่าตัวตายเพราะเรื่องพวกนี้คือมันบล็อกไว้หมดไง
อืม ใช่ ใช่ใช่มันขยับอะไรไม่ได้อืม
บล็อกไม่ให้ขยับ บล็อกไม่ให้ขยับหมดผมก็เลยใช้สูตรซื้อ
ซื้อเงินสด
ซื้อ ไปขอร้องเขาขอซื้อเล็กๆน้อยๆเขาก็ขายให้
อืม
เขาเขาจะได้เขาก็มีตังค์ใช้อ่ะ
มันก็หมุนไปได้อะค่ะมันก็
อ่าเขาก็หมุนเวียนกันไปได้
ค่ะ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
แล้วก็มาถึงเจ้าหนี้เจ้าหนี้ผมที่เป็นเจ้าของเช็คที่ผมไปแลกเขา
ค่ะ
ผมก็เดินไปหาเขาบอกผมไม่มีตังค์เขาไม่มีตังค์มาทำไมเนี่ยเขาจะฟ้องแล้ว
<sighs>
ผมบอกว่าถ้าฟ้อง ผมก็ติดคุก แต่ผมมาหาเนี่ยผมอยากจะให้ หยุด หยุดการทวงผมหน่อยเพราะโทรศัพท์ดังนี่ผมหวาดผวาหมด
ใช่อือฮึ
หยุดก่อนได้ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวมีเงินเนี่ยผมทยอยผ่อนได้ไหม
อือฮึ
เขาบอกว่า รู้ความคิดนี้มาได้ยังไงวะ แล้วจะรู้ได้ไงอ่ะว่ารู้จะผ่อนอัว
เมื่อไหร่
เออเมื่อไหร่ยังไงผมก็โรงงานผมอยู่นี่ผมไม่ได้หนี ทางเดียวที่เราจะอยู่กันได้
อืม
คือขอเวลาผมทำงานก่อน
ใช่ผมจะได้ได้เงิน
ถ้ามาทวงหนี้ผมผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วดอกเบี้ยนี่หยุดได้ไหม
มาจ่ายให้ อือฮึ
เพราะเราได้ดอกเบี้ยผมไปเยอะแล้ว
อือฮึ
บางรายก็โวยวายบอกไม่ได้จะฟ้องผมบอกฟ้องผมก็รอรับคำฟ้องก็แล้วกัน ผมก็ต้องขออำนาจศาลว่าทำยังไง ถูกไหมฮะ แต่เชื่อไหมทุกรายโอเคหมด
อืม
ผมขอเวลาทำงานอยู่ครึ่งปี
ค่ะเดือน
พอผมทำงานเสร็จปุ๊บผมก็จับฉลากว่าผมจะใช้หนี้ให้ก่อน
<laughs> ขนาดนั้นเลย
<laughs> ผมก็ทยอยผ่อน ทยอยผ่อนทยอยผ่อน
อืม
เชื่อไหมจนหมดมาได้ หลายล้านเหมือนกัน
อืม
คือมันมีมันมีวิกฤตเข้าแล้วก็คิดว่าเราต้องแก้ไขยังไง
ค่ะ
ทางที่ดีสุดคือเดินหน้าไปหาเขา
อือฮึ
แล้วก็บอกเขา
บอกเขา
บอกความจริงเขาว่าเฮ้ยผมมีในสมองผมมีแผนการอีกเยอะแยะที่ผมจะต้องทำงานแต่ตอนนี้ผมทำไม่ออกเพราะเป็นเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ สาเหตุที่คุณให้เงินผมยืมเพราะอะไร คุณกับผมรู้จักกันไง
อือฮึ
ถูกไหมถ้าคุณไม่รู้จักกันคุณจะให้ผมยืมได้ยังไงอ่ะ
อืม
สื่อความรู้จักนั้นน่ะ ออกมาตอนนี้ได้ไหม รู้จักกันมันก็ต้องช่วยเหลือกัน
อือฮึ
แต่ผมไม่ได้เอาเปรียบคุณ
ค่ะ
ผมใช้หนี้ให้คุณ ทุกวันนี้ผมก็ทยอยใช้จนหมด ทุกคน
อือฮึ
เพราะผมไม่ชอบตอนนี้ถ้าเราไปนั่งกินข้าวที่ไหนที่หนึ่ง
ค่ะ
กำลังนั่งคุยคุยกันอยู่คนเดินมาเราต้องก้มหน้า
อะฮะ
เอ้ยมันไม่ใช่
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปติดหนี้เขาเราก็ต้องใช้
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วเชื่อไหมบางรายเนี่ยไม่เพียงแต่ว่า ผมไปขอหยุดหนี้นะ
ค่ะ
นอกจากจะหยุดหนี้ผมขอยืมสตังค์เขาเพิ่มด้วย เขาก็ให้
อืมเพราะ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่พี่น้องอยู่คู่หนึ่ง
ค่ะ
มีบุญคุณกับผมมากนะผมติดเงินน้องชายเขา
อืม
น้องชายเป็นเพื่อนกับผมรู้จักกัน
อืม
เราเข้าใจเขาว่าเขาโกรธ
อะฮะ
เราก็บอกว่าหยุดหนี้ก่อนเขาก็โวยวายอะไรวะ เออเออรอก็รอ
อืม
ผมก็พี่สาวบอกอ่าใช้หรือมีอะไรบอกเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อ่าหรือหรือจะทำงานต่อแล้วมียังไงหรือจะมีทุนที่ไหนมา
นี่ไง
เนี่ยผมก็อยากจะมาคุยขอเพิ่มยืมอีกล้านหนึ่ง ติดหนี้อยู่แล้วสองสามล้านขอยืมอีกล้านหนึ่งเขาถามมาว่าหรือมีแผนยังไง
ฮะ ฮะ
ผมก็อธิบายว่าผมมีแผนนี้
ค่ะ
แล้วจะใช้เขายังไงมีอย่างนี้เขาบอกโอเคโอจัดการให้ คิดดูเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ไม่ลืมบุญคุณแก
อืม
ผมก็ผ่อนแกจนหมด คือเราโชคดีเจอคนที่ดี
แล้วก็เข้าแล้วก็
แต่ว่าเราจะต้องคุยกับเขายังไง
อืม
คือการแก้ปัญหาต้องคุยกัน
อือฮึ
ต้องค่อยๆคุยกัน บางรายไม่เข้าใจนะ ด่า เสร็จแล้วก็โทรกลับมาบอกเฮ้ยมาคุยกันใหม่
<laughs> พออารมณ์ดี
มันก็ลงตัว
ค่ะ
เพราะถ้าเราเป็นเขาอ่ะ คนติดหนี้เราแล้วเดินมาหาเราแล้วบอกจะใช้หนี้เราแต่ตอนนี้ยังไม่มีขอทำงานก่อนเดี๋ยวขอผ่อนก่อนได้ไหม
ค่ะ อือฮึ อา ค่ะ
ทางเดียวที่เขาจะทำได้คือโอเค
ใช่ดีกว่า
ถ้าเขาไม่โอเคแล้วเขาจะต้องทำยังไง
ก็คืออันนั้นก็ศูนย์
มันก็มันก็ลำบากกันหมดเลยถูกไหมฮะ
ค่ะเป็นคนอื่นเขาก็เหมือนกับว่าหนีไปหรืออะไร
จะจ้างนักเลงมาตีหัวเหรอมันก็ไม่ใช่ไง
มันก็ไม่ใช่ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็จ่ายจนหมด
อือฮึ
จ่ายจนหมดเลย แล้วก็ ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอย่างเก่า ก็เจอหน้าก็ทักทายกันได้
อือฮึ
คือระหว่างที่เราทำงานเนี่ยปัญหามันมี
ค่ะ
เราก็แก้ไขไป
อือฮึ
ทีละเรื่อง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 นั่นคือการต้องใช้สติมาแก้
เหมือนตอนที่นอนอยู่คนเดียวในบ้านตอนเด็ก
อ่า นั่นแหละมันเป็นอะไรที่เรา เราต้องเราต้องเอาประสบการณ์บางอย่างเอามาเอามาใช้
ๆอือฮึ
ส่วนในการทำงานของผมวันนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
คุณเชื่อไหมวงการเฟอร์นิเจอร์โจทย์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆโจทย์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมัยก่อนเนี่ย
ยังไงคะตอนนี้ณปัจจุบัน
เป็นที่รู้กันอยู่ว่าช่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่มีโรงเรียนไหนสอน
ใช่อย่างที่อย่างที่คุณรณชัยต้องไป
ใช่ มันไม่มีโรงเรียนไหนสอนพอไม่มีโรงเรียนไหนสอนปั๊บเนี่ยคนที่จะมาเป็นช่าง มันก็คือครูรักพักจำ มันก็มาจากทุกสารทิศ
ค่ะ
ไปฝึกงานคนนู้นคนนี้มา
อืม
ตอนนี้ เกิดความเกิดความลำบากในการทำงานขึ้นอย่างยิ่ง
ค่ะ
เพราะอะไรพอเรารับงานใหญ่ขึ้นมาบ้างขึ้นมาเข้ามาเข้าเราต้องใช้ช่าง
ค่ะ
ในช่างที่เรามีให้ใช้อยู่เนี่ยมือไม้ไม่เหมือนกัน
ฝีมือแรงงานไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเราก็ต้องมาคัดกรอง
อือฮึ
จัดระเบียบเข้าไป
อืม
ใช้ระเบียบเข้าไปครอบ ใช้การสื่อสารเข้าไปคุยยกตัวอย่างเช่นช่างที่มาจากเป็นช่าง เดี๋ยวนี้มีโฟร์แมนโฟร์แมนเขาเรียนหนังสือมา
ใช่ค่ะ
มาคุยกันคุณผมถามคุณคุยว่ารู้เรื่องไหม ทุกอย่างมีอีโก้หมด
ไม่รู้เรื่องหรอก
หน้าที่ผมตอนนี้พยายามจะสื่อสารให้คนที่เราอยู่ใต้องค์กรของเราเนี่ย
ค่ะ
มีความเข้าจิตเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน
อือฮึ
ว่าเขาต้องทำอะไร
อืม
เขาเข้าใจหรือเปล่า แล้วช่างแต่ละคนเนี่ยเราต้องเทรนให้เขาว่า ค่อยๆยัดระเบียบให้เขาไป เช่นเช้ามาตอกบัตร
อืม
สูบบุหรี่ให้เป็นที่เป็นทาง
อืม
นู่นนี่นั่น เชื่อไหมช่างทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดระเบียบตรงนี้ทำไม่ได้นะคุณไม่ต้องไปหวังว่าเขาทำงานเรียบร้อยได้เลย
อืม
บางทีเนี่ยทำงานทำงานสูบบุหรี่
อ๋อนั้นก็อันตราย
ถูกไหมฮะไปบ้านเจ้าของบ้านไปสูบบุหรี่อย่างนี้ไม่ได้บางทีก็แอบสูบอย่างนี้มันไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ค่ะ ค่ะอืม
เพราะนั้นเราเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราก็พยายาม ให้ข้อแรกตอนนี้ จัดระเบียบใหม่
อืม
จัดระเบียบของช่าง แล้วมีการ มองย้อนกลับไปถึงงานที่เขาทำ
อือฮึ
แล้วเสร็จงานบ้านหลังนี้แล้วก็มีการประชุมกันว่าไอ้บ้านหลังนี้มันมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้นี้
ค่ะ
บ้านหลังต่อไปต้องทำอย่างนี้ถึงจะไม่มีปัญหา
อืม
คือโจทย์ของเราคือต้องแก้ไขภายในองค์กรก่อน
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ตอนนี้มันเหนื่อยเรื่องการจัดการคนในองค์กร ผมนะ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย ต้องมีการตอบโจทย์ลูกค้า
อือฮึ
ลูกค้าเนี่ย อาจจะบอกว่ามีเงินเท่านี้อยากได้ตรงนี้ ต้องต้องตอบโจทย์
ให้ต้อง
ไอ้การตอบโจทย์ตรงนั้นคือเราต้องลดต้นทุน
ค่ะ
เพิ่มผลผลิต
อ่าฮะ
อะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมาก
นั่นน่ะสิ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ในตลาดนี่มันมีงานถูก มันมีงานสารพัดอะไรเข้ามา
อืมใช่
คือเราจะต้องรู้ว่าในตลาดมันมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
แล้วเราต้องดูว่าสิ่งที่จะมาหาเราคือ
อะไร
อย่างเช่นตอนนี้นี่ความคิดผมเนี่ยบริษัทรีวิเตอร์เมื่อก่อนเป็นรีวิเตอร์เฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นรีวิเตอร์จำกัด
อืม